โอ้ยดีนะ
เมื่อกี้พา
อิ่มเห็นก่อน
ป้าก็พาดแป้งหนูจะพาดเกลือเหมือนป้านะ
เสียงเสียงหยิกแล้ว
เอาไป
โอเค เดี๋ยวอิมเห็นก่อนนะมันต้องรู้หยิบช้อนโต๊ะก่อน
น้ำตาลทราย
หยิบหยิบช้อนโต๊ะก่อน
น้ำตาลทรายเท่าไหร่ เท่าไหร่
นี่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 ช้อนใหญ่
เดี๋ยวดูพี่เขานะลูกนะดูพี่เขานะ
ช้อนใหญ่สุด
เออกี่ช้อน
มันจะเขียนไว้ว่า
สองช้อนโต๊ะ
table
อ่า แค่อย่างนี้ก็พอ
เอ้ยเอ้ย
เขย่าเหมือนร่อนข้าวอ่ะ
ขยับเออ
เออนั่นแหละ
อ่าใส่ไปเลย
ทำทำท่าด้วย
ใส่ไปเลย
สองช้อนโต๊ะ
อืมอีกช้อนหนึ่ง
โอเค
เออ ไอสาเออ นั่นแหละ ไอสาเข้ามาเข้าเข้าเออ นั่นแหละ อย่างนั้นน่ะ
เท่าไหร่
ตอนนี้สองร้อยหกสิบ
หกสิบสองร้อย
น้องให้น้องทำเป็น ให้น้องทำเป็น
ช้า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 ๆอย่างนี้
เนี่ยมีความสุขเนี่ยเป็นความสุขของ
ไอ้มองดิ
ความสุขของป้าเนี่ยแหละสอนเด็ก
มองน้องไม่ใช่เป็นมองทางนู้นเออ
มองน้อง
จะมองจะมองกล้องหนึ่งสอง
ไม่ได้มองกล้องด้วยมอง
เจ็ดแปด
ถ้าไม่หอมเติมได้นะ
ถ้าไม่หอมเติมได้อีก
อ่าป้าเดี๋ยวเดี๋ยวรอพร้อมกัน
เติมได้
สีใช้สีอะไรมั่งวันเนี้ยป้าเลือกสีหนึ่งเออ
สีฟ้า
สีฟ้าแล้วสีอะไรอีก อีกสองสี
สีแดง
ได้ลูกขอหน่อยนึงสีทองหน่อยนึง
แม่หาซื้ออุปกรณ์มาทำ
ไม่ต้องซื้ออะไรลูกไม่ต้องซื้ออะไร
ไอ้แต่
เอ
โต้มาโต้
กระทะมันต้องซื้อ
อยาก
มา
กระทะ
ซื้อพื้นที่เขาบอกว่ายีสต์จริง ๆ ยังมีชีวิตอยู่
โต้ไม่ต้องคนเร็วก็ได้ลูกไม่ต้องคนเร็วแต่คนเป็นตัวเดียวกันนะโต้ระวังตรงข้างๆด้วย
เราจะมาทำขนม แล้ววิธี แล้วเราวิธี
อะไร
มันคนคนคนเปียกปูนเลย
หาเรื่องเหรอ
เดี๋ยวเที่ยวหน้าเอาของ
เอ๊
เฮ้ย
เอา
ะ
เออ
ของหนูสอบสังคมวันที่
ให้มันเนียนข้างๆกับโต้ระวัง
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเออถูกแล้วแล้วนี้เหรอ
ยี่สิบแม่ บ้านสามวันแนะนำช่วงวาเลนไทน์
นี่ไงวาเลนไทน์
ช็อกโกแลต
แม่มาดูกะทิให้ลูกหน่อยแม่เอ้ย
แม่
สา
กะทิ
เนียนสวย
เอาเอาเอาไข่ออก
สาไฟอ่อนๆนะสานะสาไฟอ่อนนะ ให้มันเนียนอย่างนี้นะ
ล้มเหล
รู้
ว
เห็นพูดลืม
คนบ้าง
ถ้ามีคนถามว่าทำไมชื่อขนมลืม
อ่ะ
เอาเก็บไป
กลืน
เอา
ที่ล้าง
คำตอบคืออร่อยจนลืมกลืน
มามามา เอาใครจะผสมสีไปอยู่ฝั่งนู้น
ได้ไหม
ขอผ้าชุบน้ำหน่อยลูกดูให้ดีอย่ากระพริบตา สีอะไรนะ
ฟ้า
อ่าสีเท่าไหร่ป้าใส่ไปเท่าไหร่
หยดหนึ่ง
หนึ่ง
เอาช้อนหายหมด
อยู่นี่ค่ะ
ป้าใส่ไปหยดเดียวนะคะ ต้องกั้นใจด้วยเนาะเวลาใส่อะ
ว้า
ไม่ใช่แค่กั้นใจแต่หนูไม่หายใจเลยเมื่อกี้
ว
แล้วก็ตีนะคะลูก
ว้าว สีฟ้า
เอาสีประมาณนี้พอนะคะ ไม่ต้องเข้ม
สีเขียว
สี
เฮ้ยนี่ไงมันจะได้อีกสีหนึ่งไง
สีออก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งขออนุญาตเก็บผ้าคี้วก่อนได้ไหมถ่ายแล้วมันไม่สวย
ไม่ต้องพูดแล้ว
ไม่เป็นไรกล้ามเนื้อแขน
โลนักเรียนโลนักเรียน
พอแล้วมั้งมันได้แค่นั้น
เรียกเลยเรียกเรียกเรียก
ป้าจะป้าจะบีบให้ดูนะ เดี๋ยวทุกคนบีบตามป้านะ
ไม่ถนัดขออีกทีลูก
ค่อยๆนะ ค่อยๆบีบ
ที่
มีหัวบีบมีที่ล็อกให้ด้วย
บีบไม่ต้องเต็มเพราะเดี๋ยวใส่กะทิมันก็จะเต็มเห็นไหมเจ๊
แต่ทิ้งทั้งหมด
นะ
อันนี้เป็นกะทินะคะ เราหยอดเข้าไปเป็นไส้ข้างในค่ะ
คือถ้าเราซื้อถุงซิลิโคนมันจะล้างได้
ล้างได้แล้วก็ตากใช้ครั้งต่อไปได้
โอ้ยป้าจะเต็มแล้วช่วยขนม
ทุกคนไม่ต้องบีบเลยนะลูกวางแล้วก็เอาขึ้นมาเลยนะคะ
มันมีสีฟ้า สีเขียว สีชมพู ไม่สีฟ้านี่มันคือเป็นถุงซิลิโคน
ป้าจะสอนอารัวแล้วนะเจ๊เอ้ย
เวลาเราใช้เราเอาไปล้างแล้วค่อยใช้ครั้งต่อไปก็ได้ไงประหยัดไง
วาง นี่ป้าบีบตรงนี้ลูกนี่ต้องบีบตรงนี้ลงไป
ยูมิ
สวยงาม
ดูป้านะดูป้านะ
งั้นเจ้าหยิบดีๆสิ
เห็นไหมป้าบีบตรงนี้ลงไปเห็นไหม
วียูมิ
มารุมมาตุ้มมาก อันนี้มารุมมาตุ้ม
ดี
มันฟังมันเป็นภาคประสานเสียง
อ่ารูปนี้สวย
ขนาดยังไงก็
มันจะถ้า
อ่า
หลังเล็กๆป้าก็ไม่ให้ทำนะ
อ๋อ หก
เพราะว่ามันร้อนมือนะ
หกอันที่ยี่สิบสี่บาทถ้าอันใหญ่
ลวกมือร้อน
ถ้าเป็นอันเล็กอ่ะเจ็ดบาท.
หยอดให้มันให้มัน